10 อันดับภัยพิบัติธรรมชาติที่คร่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก
อันดับที่ 6 แผ่นดินไหวที่ไฮหยวน คศ 1920 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม คศ 1920 เวลาประมาณ 20:05 น.ตามเวลาท้องถิ่น มณฑลกานซู่ และเขตปกครองตนเองหนิงเซี่ย ประเทศจีน เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.8-8.5 แมกนิจูด แผ่นดินไหวทำให้หมู่บ้านมากกว่า 1,000 แห่ง ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ เกิดดินถล่มหลายจุดในเขตภูเขาสูง ส่งผลให้เมืองในหลายพื้นที่ถูกดินถล่มฝังทั้งเมือง นอกจากนี้ยังส่งผลให้ถนน การเดินทางทางน้ำ และเส้นทางการสื่อสารถูกตัดขาด เมืองไฮหยวนพังทลายเกือบทั้งหมด คาดว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 270,000 คน ผู้รอดชีวิตจำนวนมากเสียชีวิตในภายหลังจากความหนาวและความอดอยาก ขาดน้ำสะอาด อาหารและที่พักพิง การช่วยเหลือยากลำบาก เนื่องจากถนนมีหิมะปกคลุมทำให้เข้าถึงยาก และไม่มีเทคโนโลยีสื่อสาร แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ไกลถึงกรุงปักกิ่ง และยังสะเทือนถึงอินเดีย แผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีน เหตุการณ์นี้เป็นแรงผลักดันให้จีนเริ่มสนใจการศึกษาธรณีวิทยาและภัยธรรมชาติมากขึ้นในยุคต่อมา